นะอาหารที่ปรุงมากเนี่ยเสียสุขภาพนะทำให้ไม่สบาย บางทีคนเราของดีๆเนี่ยนะผักดีๆของดีๆเนี่ยนะ เสร็จแล้วเป็นไง เด็ดมาอย่างดีแล้วนะไร้สารพิษด้วยโอ้ผักอย่างดีของอย่างดีนะแล้วก็มาปรุงใส่นั่นใส่นี่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่พิษเข้าไปเออมันเป็นยังไงคนเราแล้วก็ชอบชอบ มันเป็นยังไงไปชอบไอ้ตัวเป็นพิษนะ ของดีๆมาก็ทำให้มันเป็นพิษซะ ก่อนจะกินนะแล้วก็ชอบชอบถ้าไม่เป็นพิษก็กินไม่ลง เออเป็นยังไงฮะเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ไปปรุงมากเกินไปมันก็เป็นพิษ หนึ่งธาตุมันเป็นพิษอาหารที่ปรุงมากเนี่ย จะมีสารมีธาตุที่เป็นพิษ มันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยเข้าไปในชีวิตเราโอ้ยชีวิตต้องเสียพลังไปเกร็งตัวบีบออกเสียพลังไปดันออก นะเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เซลล์เสื่อมอีกก็แล้วความร้อนที่เป็นพิษจากเซลล์ทำงานนี่แหละ โอ้มีพิษขึ้นมากล้ามเนื้อก็ต้องไปเกร็งตัวบีบออกอีกพยายามดันออกอีกเลือดลมยิ่งไหลเวียนไม่ได้เซลล์ยิ่งผิดโครงสร้างโครงรูป คนมันถึงได้อายุสั้นไง คนจะอายุสั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีโรคมากและอายุสั้น เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเลยในการปรุงในสังขารการปรุงเนี่ย เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล